สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกันอีกแล้วที่ช่องธยากรพระเครื่องนะคะสำหรับ อี พี นี้เนี่ยมานั่งตรงนี้แน่นอนนะเบียร์จะมาเปิดกล่องอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก็มาถึงพร้อมกันเลยสามกล่องนะคะ ก็เลยจะมาทำคลิปเปิดกล่องให้ชมกันว่าวันนี้เนี่ยมีอะไรมาส่งบ้างนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะจ๊ะอ่ะเราเริ่มที่กล่องเล็กก่อนแล้วกันเลยนะ อันนี้เบียร์ฉีดแอลกอฮอล์แล้วนะคะ ที่อยู่อะไรก็จะแบบ สลายหายไปนะ เดี๋ยวมาดูว่ากล่องแรกเนี่ยเป็นอะไรนะคะทุกคน นี่นะคะ นี่พี่เขาก็แพ็คมาให้แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเนาะว่าจะเป็นอะไร อ่า นี่มาแบบสามองค์แบบนี้เลยนะคะ เป็นพระกิ่งไพรีพินาศนั่นเองนะคะ อ่า สำหรับ รุ่นนี้นะคะ เป็นพระกิ่งปีสามหกนะ เดี๋ยวเบียร์จะซูมให้ดูนะคะ ว่าหน้าหลังเป็นยังไงเนาะ ก็มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ เป็นกล่องกำมะหยี่สีส้มแบบนี้นะคะ อ่า ไม่ใช่พระกิ่ง เป็นพระชัยนะทุกคนองค์เล็กๆนะคะ อ่า ด้านหน้าเนาะ ก็จะเป็นแบบนี้ สวยคมชัดมากเลย อืม แล้วก็ด้านหลังนะคะ ด้านหลังก็จะมีเขียนว่าพระไพรีพินาศนะคะ แล้วก็เป็น อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ พระนามย่อยสสนะคะ แปดสิบพรรษาเนาะ ใต้ฐานก็จะประมาณนี้เลยนะ สวยมากนะคะ องค์เล็กๆ น่ารักน่ารักนะคะ พระกิ่งพระชัยไพรีพินาศปีสามหกนั่นเองนะคะ อ่ะ ผ่านไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งกล่องนะคะ นี่ เดี๋ยวเราจะมาแกะเป็นกล่องนี้นะคะ ว่าเป็นอะไรอยู่ข้างในเนาะ ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นพระไพรีพินาศแหละทุกคนนะคะ เพราะว่าเบียร์รับเช่าเป็นพระไพรีพินาศของวัดบวรอยู่นะคะ พี่ๆท่านใดเนี่ยสนใจอยากจะ อ่า อ่า อยากจะปล่อยนะคะ ก็สามารถส่งรูปมาให้เบียร์ดูก่อนได้นะคะ สะดวกเนาะ สามารถนัดเจอกันได้นะคะ หรือว่าจะ อ่า เขาเรียกอะไรอะ หรือว่าจะส่งไปรษณีย์มาก็ได้นะคะ อ่ะ กล่องนี้นะคะต่อ กล่องนี้ไม่ใช่พระนะคะ <laughs> เป็นครีมหนีบนะ อันนี้ข้ามไปข้ามไปก็คือแบบสั่งเยอะเนาะ บางทีก็จำไม่ได้ว่าใครส่งอะไรมานะคะ ทุกคน แต่ส่วนใหญ่ก็เป็นพระไพรีพินาศนี่แหละนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเป็นกล่องใหญ่นะคะ กล่องใหญ่เนาะว่าเป็นอะไรนะ แหม เมื่อกี้ก็ตั้งใจเปิดชนะ เราก็นึกว่าพระมาถึง ที่ไหนได้ ครีมหนีบทามิยาของลูกสาว <laughs> ตลกเลยจ้ะ
แกะทักสวยเลย
แกะซะสวยเชียว ไอ้เราก็ดีใจนึกว่าพระมาถึงแล้ว คนหน้าบานอยู่ข้างหลังกล้องนะคะ อันนี้น่าจะเป็นหนังสือนะคะ เป็นหนังสือของอาจารย์ลักษณ์ฟันธงนะคะ เบียร์นับถือพญานาคมากๆ ปู่พญานาคมากๆนะ เบียร์ก็เลย อ่า นี่เลยสั่งเป็นหนังสือนะคะ เดี๋ยวจะแกะให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพระเครื่องประการใดนะคะ เอามาอวดกันสักนิดนึงเนาะ รอของนานพอสมควรนะ เพราะว่าอันเนี้ยเบียร์สั่งจองไปตั้งแต่ ตอนที่เขาโฆษณาใหม่ๆอะว่าให้จองอะเนาะจำไม่ได้แล้วอะลืมแล้วอะน่าจะเกินเดือนนะคะทุกคนเดี๋ยวของเพิ่งมาถึงเลย แต่อันเนี้ยก็คือซื้อหนังสือนะคะเขาจะมีเป็นพญานาคแบบนี้มาให้ด้วยซึ่งพญานาคมาถึงแล้ว ซึ่งเหรียญอ่าเป็นปู่พญานาคแบบเนี้ยเนี่ยมาถึงก่อนนานแล้วนะคะ สวยมากนะเดี๋ยววันไหนจะเอามาอวดนะคะ เป็นเซตคู่เลยนะ แต่อันเนี้ยเป็นหนังสือนะคะ เป็นสมบัติพญานาคราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่เลย รอนานมากนะคะ เดี๋ยวจะไปอ่านนะคะ ว่าเนื้อหาข้างในเนี่ยเป็นยังไงเนาะ อืม ประมาณนี้นะคะ ได้ ได้แบบ เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะเป็นรูปหล่อพญานาคปะสวยมากนะ ดูในรูปอย่างเงี้ยคือแบบคิดว่าจะเป็นรายละเอียดไม่สวยนะคะ ว่าแต่แต่ว่าของจริงอะคือสวยมากเนาะ เดี๋ยววันไหนเอามาถ่ายให้ชมนะคะ อันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับพระเครื่องนะ ไม่ได้เกี่ยวกับการ ร้านหรือว่าอะไรคือเราซื้อมาเองนะคะ เราชอบอ่านนะคะ โอเค ก็สรุปว่าวันนี้นะคะ มาสามกล่อง มีพระมากล่องเดียว <laughs> ที่เหลือเป็น หนังสือนะคะกับครีมหนีบทามิยาของลูก
กับครีม
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวกับแม่เลย <laughs> โอเคทุกคนนะ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ เบียร์ก็ ขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันเนาะ ส่งท้ายนิดนึงว่าพี่ๆท่านใดเนี่ยมีพระไพรีพินาศของวัดบวรนะคะ หรือว่าพระรุ่นไหนก็แล้วแต่ของวัดบวรเนี่ยสามารถส่งมาให้เบียร์ชมได้นะคะ รับเช่าพระไพรีพินาศ ส่วนพระอื่นๆเนี่ยเป็นบางรุ่นเนาะ ก็สามารถลองส่งมาคุยกันได้เนาะ สามารถส่ง อี เอ็ม เอส ส่งเคอรี่มาให้เบียร์ดูได้ หรือว่าอาจจะเป็นการนัดเจอกันก็ได้ แต่ก่อนอื่นเนี่ยเราจะต้องส่งรูปหน้าหลังข้างมาให้เบียร์ชมแบบชัดๆก่อนนะคะ รบกวนพี่ๆทุกท่านที่ส่งรูปมาไม่ตีแฟลชใส่พระนะคะ แล้วก็แนะนำให้ถ่ายเป็นตอนกลางวันนะคะ ภาพจะชัดกว่าบางคนเนี่ยคือถ่ายมาตอนกลางคืนมืดๆ แล้วก็เปิดแฟลชแล้วแฟลชมันสะท้อนใส่องค์พระ คือเบียร์มองไม่เห็นจริงๆนะคะ ก็รบกวนด้วยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปจริงๆแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องนี้เป็นกำลังใจให้เบียร์ด้วยไปแล้วบ๊ายบายค่ะ